คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ สวัสดีจ้า พบกับช่อง NEKO Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้มาที่เกม พ่อวัวพารวย พกตังมาที่ 3,000 บาทนะ งบน้อยวันนี้ช่วงนี้นะ อ่ะ ใส่ไปที่เบ็ด 80 แล้วกันเนาะค่ะ งบน้อยตามงบนะคะทุกคน ไม่เกินตัวนะจ๊ะ ปั่นไปเลยจ้า มาลุ้นกันนะรอบนี้ คลิปที่แล้วนะได้ไปเยอะอยู่เด้อ คลิปที่แล้วมาที่ 10,000 นะ พกตังมา 10,000 นะ ได้ทุนกลับไปเยอะเหมือนกันนะ คลิปนี้จะได้ไหม มาลุ้นกัน โอเคจ้า สุดหล่อของเรา ไปเลยค่ะ ไปต่อจ้า ไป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  จะได้เท่าไหร่แล้ววันนี้ ขอวินแบบเลิศเลิศปังๆนะจ๊ะ พ่อหนุ่มหล่อของเรา จะพารวยจริงไหม เข้าไหม ยัง อ่ะ ยังอีกจ้ะ ขอเรื่อยๆเลยค่ะ คุณพ่อ จะพาเรารวยไหมเนี่ยวันนี้ ไปเลยค่ะ หมุนไปเรื่อยๆเลยจ้า โอเค เลิศอยู่นะ 800 จ้า รับทรัพย์เด้อ รับทรัพย์ ทำไมไม่ค่อยเข้าเลยอ่ะ เฮ้ย ไม่ได้นะจ๊ะคุณพ่อ เราอุตส่าห์แบบ อุ๊ย มาแล้ว อ่ะ เข้าสิคะ เอาแบบวินวินน่ะ นี่ก็ต้องลุ้นกันแหละอ่ะ เสี่ยงโชคเนาะ มาสิ โอเค 80 ก็ยังดี ตอนนี้เหลือ 900 แล้วนะ สู้ไม่สู้เนี่ย อ่ะ สู้ต่อแล้วกัน ขอปังๆค่ะ เอาอีก เอาอีก โอ้ มาแล้ว เริ่มแล้วจ้ะ เริ่มมาแล้ว ขอเลิศๆนะจ๊ะวันนี้ จะได้มีกำลังใจทำคลิปเด้อ กดติดตามได้นะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยเด้อ นี่ ไปจ้า ขอเถอะคุณพ่อ พ่อวัวสุดหล่อของเรา เจ้าก็อยิ่ใจดำคอยหลายเนี่ย เห็นบ่อุ๊ย มาแล้วจ้า เงินรางวัลก้อนโตเด้อนี่เด้อ อ่ะ หมุนเลยจ้ะ ไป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  เงินรางวัลเมกะนะคะ ตอนนี้ หมุนไปเรื่อยๆเลยจ้า ชอบเนี่ย รันขึ้นไปอีกจ้ะ super mega ก็มาจ้ะ นี่ 4,800 วันนี้พกมาแค่ 3,000 นะ ได้ 4,800 อีก เลิศมาก จะบอกว่าเกมนี้ฝากติดตามด้วยนะคะ กับคลิปนี้ แล้วก็คลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรนะ ติดตามช่อง NEKO Channel ด้วยนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยเด้อ สาวอีสานพาเพลินเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า